ว้าวมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้นะ มาดูสิฮะ ไม้สวยๆที่อยู่ในสวนเราเนี่ย ต้นสนนะสวยงามมากๆเลย ใบเขาสีเขียวแบบ สวยกันสุดๆฮะ ดูแล้วชื่นใจฮะนะ บางทีเรามองไปถึงบรรยากาศของต่างประเทศฮะ ที่เขา จัดสวนโดยใช้ต้นสน สวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ ตื่นเช้าก็ กาแฟสักแก้วหนึ่งนะ บรรยากาศ เนี่ย ต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังก็คือต้นสน คือไม่แน่ใจว่าเป็นสนมังกรหรือเปล่านะเพราะว่า เท่าที่ดูใน Google หรือว่าดูใน ตาม YouTube ต่างๆเขาบอกว่าเป็นสนมังกรนะแต่เราก็ ไม่ได้แน่ใจฮะ แต่ว่าสนอะไรก็ช่างฮะ เราเห็นแล้วก็มีความสุขฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้แหละฮะ สบายสบายฮะเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยฮะนะน้าเล็ก อยู่ในสวนเนี่ยมีอะไรให้มุมต่างๆนะให้เลือกกันเยอะแยะเลย มุมเล็กมุมน้อย มันสื่อถึงว่า เราสามารถ เก็บเกี่ยวเอา สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มาเป็นความสุขของเราได้หมดเลย เพราะนั้น หลายคนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอยากจะไปเที่ยวอะไรไกล มีโอกาสก็ไปฮะ ไปเถอะ ไปเก็บเกี่ยวเอานะแต่ถ้าหลายคนไม่มีโอกาส อาจจะขัดสนเรื่องเวลาอาจจะขัดสนเรื่องเงินทองอาจจะขัดสนเรื่อง บางเรื่อง แต่สิ่งที่เรามี มีและไม่ขัดสนก็คือเนี่ยธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาได้นะ แต่เราก็มาแบ่งปันกันนะ เก็บไว้คนเดียวก็ไม่ไม่สนุก แบ่งปันกับคนอื่นเออมันก็ถือว่ามีความสุขดี ไม่ได้แบ่งปันให้ใครอิจฉาแต่แบ่งปันให้หลายๆคนได้เรียนรู้นะ เก็บเกี่ยว อ่ะมาดื่มกาแฟกัน บรรยากาศเช้านี้ก็มาแบ่งปันนะเรื่องราวดีๆสำหรับ คนที่ติดตามน้าเล็กนะ วันนี้เราอยากจะแบ่งปันเรื่องของความสุขนะ หลายคนบอกว่าอยากมีความสุข แต่ทำยังไงมันก็ไม่มีความสุข เพราะอะไรฮะ เพราะเราไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านไง เอาเรื่องของชาวบ้านเอาเรื่องของคนอื่นมา แบกไว้ มันก็เป็นทุกข์ฮะนะ ถ้าเรารับเอาสิ่งดีก็จะดีไปแต่ถ้าเกิดเราไปรับเอาสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งที่มัน เป็นทุกข์สิ่งที่เป็นขยะสิ่งที่เป็น ของเหม็นเน่าเนี่ย มาเข้าสู่ตัวเรา มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เรานี่เหม็นตลอดเวลานะ อยู่ท่ามกลางกองขยะ เพราะฉะนั้น เรื่องของชาวบ้านก็ปล่อยเขาไปนะอย่าไปเอามา สนใจนะ หรือบางคนบอกว่าเราไม่ได้ยุ่งแต่เขายุ่งกับเรา เขาไปนินทาเรา เขาไป พูดให้ร้ายเรา มันก็เรื่องของเขานะ เขาก็เป็นทุกข์เองนะ เราเราอยู่เฉยๆเราอยู่เหนือปัญหาไม่ต้องไปสนใจนะ ก็ทำให้ จิตใจเราเนี่ยสบายฮะ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไป ใครจะนินทาใครจะว่าร้ายมันก็เรื่องของเขา เพราะเราไม่สามารถที่จะไป ปิดปากเขาได้ปิดหูปิดตาเขาได้ แต่สิ่งที่เราทำเราคิดว่าทำถูกต้องทำในสิ่งที่ดี เราก็มีความสุข และอีกอย่างที่ทำให้เรา มีความสุขได้ก็คือว่า เราต้อง ยอมรับให้ได้นะ รู้จักการยอมรับ คนอื่นจะทำอะไรที่ไม่ถูกหูถูกตาเรา บางครั้งเราก็ต้องยอมรับ อย่าไปคิดว่าคนอื่นจะต้องทำให้ ถูกใจเราเสมอ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะบางครั้งตัวเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ ถูกใจเราเองได้ นะ ก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูว่ามันใช่หรือเปล่านะ เรื่องที่เรื่องที่สามนะก็คือการที่ เรายินดีกับความสำเร็จของคนอื่น นะเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ เราก็ต้อง ยินดี ไม่รู้สึกอิจฉาไม่รู้สึก ตาร้อนนะ นี่แหละ เราเห็นเขามีความสุขเราก็ ยินดีด้วยเห็นเขามีความสำเร็จ เราก็ดีด้วย นะ เป็นไงก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยโอ้โห มัน ไม่มีอะไรที่มาทุกข์ร้อนเลย เพราะฉะนั้น อย่าไปอิจฉาใคร ขอให้แสดงความยินดีเขาอย่างจริงใจนะ และเรื่องที่สี่คือการให้ การให้ของเรา ยิ่งให้ ยิ่งมีความสุข ใช่ไหมฮะ เรามีความรู้เราแบ่งปันความรู้เราก็มีความสุขนะ เรา เห็นคนอื่น ขาดตกบกพร่องอะไรเรายื่นให้เขารับ เราก็มีความสุข นะ แต่สิ่งที่ เราให้เนี่ยถ้าให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วฮะ โดยเฉพาะการให้อภัยนะ ใครที่ คิดไม่ดีทำอะไรไม่ดีกับเราเราให้อภัยเขา เราจะได้ไม่ต้องมาแบกรับไง มาแบกรับเรื่องราวอะไรที่มันหนักหนา บ่าเราได้โล่งๆนะใจเราได้ร่มๆสบายๆนี่แหละหนทางแห่งความสุขที่เราไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนมากมาย อยู่กับตัวเรา แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็แบ่งปันความสุขกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ